คุณผู้ชมคะมีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่สงขลาล่อซื้อจับนักค้ายากลางถนนเลยนะคะเป็นเหตุการณ์วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากนักค้ายาแล้วก็ไปจับคนส่งยาได้ เนี่ยค่ะเป็นช่วงระหว่างปฏิบัติการ
หยุด โอเค เฉยๆอยู่เฉยๆไป นี่ โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวฟังพี่ ฟังพี่ ฟังพี่ ครับ เท่าไรของยวนเมื่อกี้เท่าไรบอกเลยบอกตรงๆของเท่าไรน้อง50 50เราเชื่ออะไร
เสียพวก
เชื่อผู้ ครับโอเคน้องฟังพี่ถูกสิ่งตัวอย่างเดี๋ยวก็จะดีเองโอเค
ครับ
โอเคตอนนี้เขาเลือกอะไรน้อง
เรื่องคิดปะ
คิดว่าต้องไป
ครับ
ใครอยู่ที่ห้องตอนนี้
ไม่
คุยเรื่องจริงโอเคอยู่ตรงไหนบอยตรงทีวีโร
อะไรของอ่ะ
ใครเอามาตั้งไว้
ผมเอามาตัง
เราเป็นคนตั้งมันคือหมายถึงมา
ไม่เนี่ยก็ตู้มากับไว้ว่าไงตามมันตามมันครับ
หมายถึงมาโยนให้ลูกค้าตรงไหมตรงให้ลูกค้าใช่ไหม
จับได้มีไอซ์ 50 กรัมนะคะหลังจากที่ตำรวจล่อซื้อแล้วก็พาไปค้นต่อที่บ้านพอเข้าไปที่บ้านค่ะปรากฏว่าไปเจอแม่แม่นี่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่มารู้อีกทีคือเอ้าลูกถูกจับ
โอเค คือเราทำไปเพราะความรักพ่อแม่นะ
ขาอ่อนเป็นลมล้มลงไปเลย
ครับพี่น้องเรา
แล้วสุดท้ายก็บอกว่าขอกอดลูกเป็นครั้งสุดท้าย
เข้าใจพี่เข้าใจ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นความผิดนะทำผืนเนาะ
เข้าใจกัน
พี่ไม่ได้กลั่นแกล้งเรานะจะเป็นต้อง
ครับผม
ได้นะมันจำนวนหลักฐานไม่พี่ต้องจับนะครับนะ
ก็เลยนะ
ครับ
ทำเบื่อมาเลย
โอเค ทุกคนตอนที่ร่นพี่เข้าใจตรงนั้นนะโอเคแต่อยากให้น้องรู้ว่าพี่ก็ไม่ได้กลั่นแกล้งเรานะไม่อยาก
หัวอกคนเป็นแม่ค่ะตกใจลูกโดนจับไปแบบนี้
ให้น้องโกรธเรา โกรธตำรวจตรงนั้นพี่ก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรเรามันที่บอกเนาะ
ส่วนเจ้าตัวบอกว่าไม่มีงานทำแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เลยหันมารับจ้างส่งยาให้กับนายตะนะคะบางทีก็ได้เงินเป็นหลักพันแล้วก็บางทีไม่ได้เงินก็ได้ค่าจ้างเป็นยาไอซ์ตอนนี้เดี๋ยวตำรวจไปขยายผลต่อเพื่อที่จะติดตามจับกุมตัวนายตะเจ้าของยาค่ะ